เอาอาจจะทำตามบางคนแม่งก็ทำนานอาจจะทำกันต้นปีพออีกทีก็ธันวาบอกจะทำกันคุยมันพูดจนรำคาญผ่านอีกปีสัตว์กูเห็นยังเก๊กอยู่ตามงาน
เริ่มไม่ค่อยได้ทำเพลงแล้ว
อืม
จะเลิกเลยไหมพี่จะได้ประกาศให้จะเลิกเลยไหมพี่จะได้ประกาศให้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ Show Me The Money Thailand Fam TV เย้อยู่กับผมแดมสวีทนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการร่วมกับท่านอาจารย์แพนด้าโบ EP ที่แล้วที่เราใช้วิธีการ
อืม
VDO CALL คุยมันทำให้ผมนึกถึงน้องชายคนหนึ่งเวลาเจอทีไรเนี่ยคือแบบเดินมาไกลๆนี่แบบว่าเฮ้ยเห็นเขาก็สดใสตั้งแต่ปากซอยเลยทีเดียว
อ่า โอ้โหสุด
ถึงบางครั้งจะออกแนวน่ารำคาญนิดนึง
ครับผม
หยอกหยอกล้อเล่นเป็นใครไม่ได้ครับผมเขาคนนี้ครับบอมหยาบ
เดินเต็มกำลังและกูไม่ยอมผ่อน คนข้างหลังต้องรอก่อน เรื่องที่ยังไม่ยอมบอกทำเพื่อคนของกูที่รอก่อน All I want is nothing more ถ้ามันพลาดอย่างน้อยก็ได้ลอง
นะหนึ่งปัก เอ้ยโห เอ้ยโห รับเลยทันที
เอาไง
<laughs> มันรับปั๊บแล้วมันหันเฮ้ยอะไรมึงทำอะไรอยู่
กินเอ็มร้อยรอพี่ ง่วงครับพี่
<laughs> โอเคครับผมสวัสดีต้อนรับบอมโย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชิงและพี่ทุกคนครับ
อยู่กับอาจารย์อือแมนบอยอ่ะทักทายหน่อย
อ๋อพี่เออสวัสดีครับ
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันในช่วงเวลาของ Show Me The Money Thailand Fam TV ได้ดูบ้างไหมรายการนี้
ดูทุกวันนี่ดูทุกวันนี่
ดูทุกวัน
ดูทำไมทุกวัน
ดูทำไมทุกวัน
ที่พี่นี่เป็นพิธีกรใช่ไหมล่ะ
ใคร
พี่การอ่ะ
นั่นไง อะไรวะปวดหัววะ เฮ้ยแล้วปกติบอมหยาบอยู่กับแก๊งไม่ใช่เหรอ
ก็ช่วงนี้บอมไม่ได้ทำเพลงเลยพี่เพราะว่างานเยอะมากงานเป็นงานถ่ายรูป
งานถ่ายรูป
ใช่บอมเป็นช่างภาพไง
อ๋อ
ใช่แล้วมันก็เลื่อนมาเป็นปีเนี้ยกลายเป็นว่าปีเนี้ยบอมเลยไม่มีเวลา
คือคุณมีอาชีพปกติเป็นช่างภาพเอ้ยจริงเหรอทำมานานยัง
ความรักนะงานเกี่ยวกับความรักถ้าพี่ชิงจะแต่งผมถ่ายได้นะ
ไม่พี่ไม่แต่งพี่แต่งแล้วไอ้บ้าจะแต่งแล้วหนา
ไม่อีกรอบอ่ะผมว่ามันก็ต้องมีอีกรอบป่ะ
เฮ้ยรอจานอือรอจานอือ
พี่คือแต่งกับพี่หญิงหรือผู้ชายพี่คือแต่งกับพี่หญิงหรือผู้ชาย
คือ <laughs> อ่ะกลับมาบอมหยาบใช่ไหม
อืม
ก็คืออยู่แก๊งหยาบ
ครับ ใช่ครับ
จากคราวที่แล้วที่เราคุยกับเซนหยาบไป
รุนเวครับรุนเว
บอมหยาบเป็นสมาชิกของแก๊งหยาบ
อืม
แต่เขาก็มีแก๊งหนึ่งของเขา
ครับพี่
อ่า
ก็คือ แก๊งวูฟ
กูไม่ฟังกูไม่สนตอนพวกมึงพูด This gang I'm a young blood ถึงจะท้อกันกี่ครั้งมีน้ำตากันกี่ครั้งอ่ะกูไม่เคยจะ lose กูช่วยกันสู้ this gang สู่วูบสู่วูบสู่วูบจะรู้เกี่ยวกับกูมึงต้องผ่านเหมือนกับกูบ้านใหญ่ใจใหญ่มึงกูถาม what's woo
ใช่ครับ
ซึ่งแก๊งนี้แบบว่าเฮ้ย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
member แต่ละคนอะแบบเฮ้ย เปี่ยมไปด้วยหลายๆคนที่มีทรงของความโหดแล้วกันจามานจามานอย่างงี้
นักรบนักรบพี่
อืม
ใครกะไฮฮอตอย่างงี้โอ้โห
ไฮฮอตไฮฮอตเออ
สักกันแบบ โอ้โห
นักรบนักรบ
แล้วไม่บอมไม่สักหน้าสักทีอะเห็นทุกคนสักหน้าหมดแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ได้บอมมีอย่างเดียวเลยที่แบบจะไม่สักคือหน้า ออกแขนแล้วออกแขนแล้วแต่หน้าจะไม่เอารู้สึกว่าแบบ
อืม
ยังมีความหล่ออยู่ครับยังมีความหล่ออยู่ครับพี่เอ้ย
เฮ้ยเอาหน่อยดิจามานไม่ยุกมั่งเหรอเฮ้ยบอมมึงต้องสักหน้าแล้วอย่างเงี้ยไม่มีเหรอ
ประมาณเด็กอย่างนี้เหรอ
ไอ้มันสักเยอะอย่างนั้นมันไม่เคยยุใครให้สักนะมีแต่ห้ามน้องว่าอย่าไปสักมันไม่ดีอย่างมันอย่างมันเป็นความชอบ
เออเออ เออ อ๋อเหรออ๋อเออจริงๆจามานผมเคยเจอเขาเป็นคนพูดนิ่มๆนะ
อ่า อืม
ไม่ได้โหดอะไรมากมายเฮ้ยแต่ก็ดูแบบการรวมตัวของ WHOOP เนี่ยไม่ใช่รวมกันเล่นๆนะดูรวมกันจริงจัง ใช่ไหมมีเพจมีโลโก้มีแบบทุกอย่างที่ดูเป็นเหมือนเป็นแก๊งเป็น
ใช่ครับพี่ ใช่ใช่ครับ
อืม
ดูเป็นค่ายย่อมๆเลย เออความจริงจังของมันขนาดไหนพอถึงวันนี้แล้วเนี่ย
ใช่ จริงจังคือตอนแรกอ่ะเราอ่ะทำเป็นแบบว่าไม่ได้หวังว่ามันจะแบบบูมหรืออะไรอ่ะเราทำอ่ะเพราะว่าเราอ่ะเปิดบ้านแก๊งเรานั่งอยู่ด้วยกันทุกวันใช่ไหมพี่แล้วเรารู้สึกว่าเราสนุกกับการทำเพลงอ่ะแต่เรายังไม่ได้มองว่าแบบกูจะต้องขึ้นไปถึงระดับไหน
อืม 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 อืม
กูทำแล้วมันสนุกกันแล้วก็แบบว่ามีน้องๆที่แบบว่าชอบแรปอ่ะเราก็มาสอนเขาเราก็เริ่มดึงเข้ามาเราก็คัดคนนะพี่ก็ดูว่าคนไหนแบบพอนี่ได้อะ
อืม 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 อืมอืม
ถ้าพอถึงตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าต้องเริ่มจริงจังขึ้นละเพราะว่าการมันเริ่มใหญ่แล้วอ่ะ
อืมอืม
มันโตสุดๆอ่ะ
ครับ
แต่พอเนี้ยผมเนี่ยเริ่มกลับมามีงานผมเริ่มมีเวลาทำเพลงแล้วตอนเนี้ย แต่คนอื่นอ่ะไอฮอตที่ปล่อยแบบ5 วัน 5 เพลงอะนะกระจุยกระจาย
เออเออ เออ
เออ
แต่ผมอ่ะเนี่ยตอนนี้ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยเข้าไปบ้านแก๊งหรืออะไรเลยเพราะว่างานผมถ่ายรูปมาตั้งแต่มัธยมแล้ว
เออ
อืม
ถ้าเลือกเพลงกับรูปนะ
เออ
ผมรักถ่ายรูปมากกว่าร้องเพลงอีก
นี่ไง Rapper ที่พวกเราภาคภูมิใจเขา มีการแรปเป็นชีวิตและจิตใจนะฮะ
อืม
แต่ถ้าเลือกนะกูไปถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูปดีกว่าได้ตังค์เยอะกว่าด้วย
อ่า ไม่เขาชอบ
อ๋อเป็นความชอบเออเป็นความรักของเขาใช่ไหม
ผมรู้สึกสนุกด้วยแหละผมชอบ ใช่ครับ
เออ
แล้วเดี๋ยวพาพี่น้องบอมปึ๊บ
แล้วอย่างที่บอกว่า พอสถานการณ์เริ่มซาขึ้นนะ
อืม
เออ งานถ่ายภาพเริ่มเข้าเริ่มไม่ค่อยได้ทำเพลงแล้ว
อืม
เออจะเลิกเลยไหมพี่จะได้ประกาศให้จะเลิกเลยไหมพี่จะได้ประกาศให้ จะเลิกแรปเลย
ไม่เลิก ไม่เลิกแน่นอนพี่ แต่แค่บอมต้องแบ่ง part ให้ถูกตอนนี้บอมแบบ
เออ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 
ชีวิตตารางชีวิตแม่งวุ่นอะ
อืมอืมอืม
แค่แบบ ทำเพลงได้นะตอนนี้แต่ว่าถ้าไม่มี feel บอมจะไม่ฝืนแหละบางทีแบบมันเหนื่อยจากการถ่ายรูปด้วยพี่
เออ อืม
ล้าทำรูปผมต้องนั่งทำไฟล์ภาพอีกนั่งดูจอแบบเหนื่อยอะเหนื่อยชิบหาย
อืมอืมอ้าวแล้วมีวิธีการสร้าง feel ให้ตัวเองยังไงบ้าง
ถ้าเวลาสร้างแบบเวลาบอมทำเพลงอะนะ
อืม
บอมจะเปิดเพลง แบบว่าช่วงนั้นอยากทำเพลงอะไรบอมเป็นคนที่แบบไม่มีนี่นะว่าเราทำแนวนี้เราจะไปแนวเนี้ย
อืม อืม
บอมชอบอะไรบอมฟังอะไรบอมอินอะไรบอมก็ทำแบบนั้นคือทำมั่วมั่วมากบอมอะ
เออ
อืม
คือไม่ได้แบบ
แนวอะไรอ่ะ
support หรือว่าเสริมคำว่ามั่วของคุณนะแต่เท่าที่ผมฟังเพลงคุณเนี่ยเฮ้ยมันปะปนไปด้วยมากมายหลายสปีชีส์นะอาจารย์
อืม ใช่
มีแบบพังด้วย
อ่าป๊อปพังก็มี
ใช่ครับ
เออมีแบบ
นะ
pop punk ด้วย
อืม
ฟังป๊อปพังก็ทำป๊อปพังอะไรอย่างเงี้ยอินอะไรก็ทำสนุกประมาณ
เออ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  แผนงานในอนาคตเนี่ยยังไงมีอะไรที่อยากทำอีกที่ยังไม่ได้ทำหรือเปล่า
ตอนนี้บอมกำลังแบบว่าจัดตารางเวลาตัวเองคือ
อืม
หาเวลามาทำเพลงซึ่งตอนนี้มีทำเพลง กับ เริ่มเพื่อนบอมเงี้ยไอ้ภูมิหยาบอะ
อืม อืม
เริ่มเคลียร์งานตัวเองได้แล้วจากปีที่แล้วที่ไม่ได้เจอกันมาเลยนะ
อ่า
เริ่มกลับมาเจอกันแล้วก็เริ่มกลับมาชวนกันทำเพลงโคตรดีใจเลยแบบ
เออเออ
เพื่อนกูมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนกูฟิตแล้ว
เออ
ได้กลับมารวมแก๊งกันมีกับไอ้เซนเนี่ยจะมีเพลงรอพี่ติดตามเร็วนี้นะไม่รู้ไอ้เซนได้พูดไปยัง
อืม เออ
อยาก comeback แบบเพลงปล่อย
อยาก comeback เหรอเป็นไงเป็นโปรเจกต์รวมสมาชิกเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับก็ทุกคนในแก๊งออกมาแล้วเพลงนี้เลยเดี๋ยวหน้า
อืม
อืม
จะอัดเสร็จมาแล้วพี่เหลือแค่ถ่าย MV แค่ไม่มีงบว่าไม่รู้ถ้าพี่ชิงมีก็จะเบิกก่อนถ้าพี่ชิงมีก็จะเบิกก่อน
อ่าโอเคเดี๋ยวคุยเรื่องอื่นกันไปก่อนนะคุยเรื่องอื่นกันไปก่อนนะ
นะ นะ
อืม บ้าบอคนอย่างผมจะไปให้คุณตังคุณได้ยังไงอืม เอ้ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบชอบมากว่าถ้าใครเป็นสายเล่นเกมอ่ะคุณจะอาจจะได้ยินเสียง BOMYARB แบบ เยอะเลยนะเพราะเขาเป็นเจ้าพ่อเพลงเกมนะเว้ย รู้เปล่า
อ๋อ
เออคนเนี้ย
แรกๆผมเป็นผู้บุกเบิกนะ
เออเออมันยังไงมันยังไงเรื่องเพลงเกมเกมอะไรนะ
บอมยา
GTA นะ
GTA
อย่ามายามพวกส้นตีนมึงอย่ามายามแก๊งกระจอกมึงอย่ามาแหลมโดนส้นตีนแบบไม่ต้องถามและพวกมึงอะอย่ามาแฉกูทำตัวแบบไม่ต้องหาจำชื่อกูว่า MY มึงอย่าทะลึ่งกับอย่าไม่
คือผมมาเล่นเกม GTA มาแบบตอนนั้น Rapper อ่ะไม่มีใครเล่นเกม GTA แน่นอนหมายถึงว่า
อืมอืมอืม
GTA 5M ออนไลน์ไม่ได้เล่นกับผู้คนนะไม่ได้เล่นกับต่างประเทศต่างชาตินะเล่นกับคนไทยเลยอ่ะมันเป็นโปรแกรมแอปพลิเคชันที่ว่า
อืม
5M อ่ะมันจะทำแปลงออกมาทำให้คนไทยลิงก์เข้าไปเล่นกันบอมเล่นมา2 ปีอ่ะ
เฮ้ย
แล้วก็รู้สึกว่าเพลง GTA เนี่ยไอ้มันเกิดขึ้นมาได้เนื่องจากเวลามันยิงมันด่ามันตีกันเงี้ยมันจะด่ากันหมายถึงว่าเปิดไมค์แล้วด่ากันนะ
เออ
แต่บอมอ่ะตอนนั้นบอมจะไม่ด่าบอมจะแรปด่า
เอ้ยแตกต่าง
แก๊งบอมอ่ะบอมจะเป็นตัวแรปบอมก็แรปด่าแล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราทำเพลงดีกว่าทำเพลงแก๊งกันนะ GTA แล้วหลังจากนั้นมาคนแม่งก็เริ่มทำกันละ
เออมันดีไหมรายได้มันดีไหมในการทำเพลงแบบเนี้ย
ดีไหมหรอ
เออเออเออ
ตอนนั้นบอมทำไม่แพงบอมทำเท่าไหร่ 7,000 10,000
โห
เยอะอยู่นะ
เออดีนะ
ไม่แต่ตอนนี้ขึ้นถึงเขา 2-3 หมื่นกันแล้วพี่
เออ
แต่ตอนนั้นมันยังไม่บูมไงตอนนี้มันบูมแล้วโอ้โห
พอบุกเบิกให้มันแบบกลายเป็นแบบอะไรที่แบบได้รับความนิยมปั๊บไม่มีใครจ้างบอมแล้ว
อ่า
ใช่ครับเขาก็แบบว่าเหมือนเด็กกระแบแบบเฮ้ยบอมไปแล้ว
มันไปจ้างคนอื่น
7,000 ไปไกลหน้าไปนี่อะไร
เฮ้ยแต่ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการ หารายได้หาลำไพ่พิเศษที่แบบเฮ้ย
ใช่ อุ้ยหลายคนผมเห็น search แบบโพสต์รับทำเพลง
เออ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 
GTA โหได้งานกันเต็มเลยดีมากเลย
ครับ บอมหยาบเมื่อคุยกันหลายเรื่องนะ
ครับผม
เออคุยกันถึงแบบ ชีวิตของบอมหยาบเลยดีกว่าตั้งแต่แบบเฮ้ยคุณออกซีโชมีเดอะมันนี่นี่คุณแบบเป็นที่รู้จักแล้วคุณดังแล้วอ่ะชีวิตคุณ
โอ้
เปลี่ยนไปขนาดไหน
ไม่เห็นมีคนรู้จักเลยพี่
<laughs>
เราก็พูดไป
เดินไปหน้าปากซอยเด็กถามไผ่วะน่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ไปเก็บ
ชีวิตเหรอพี่
อืม
เรากลายว่าเราก็ได้รู้จักคนมากขึ้นคนนี้รู้จักคนนี้เป็นเพื่อนคนนี้ connection เพิ่มขึ้นกว้างขึ้นทำให้เราแบบทำอะไรง่ายขึ้นแบบจะติดต่อเราอยาก
เออ
feat คนนี้ใช่ไหมแต่เรารู้จักคนเนี้ยแล้วเราก็เข้าไปตีมึนอะตีมึนอะ
เออเออเออ
ตีมึนไป
เออ
นั่นแหละพี่ก็นั่นแหละ
อ่ะท้ายท้ายท้ายๆให้บอมหยาบฝากหน่อยนะโอ้โหมันต้องฝากหลายอย่างเลยนะ
อืม อ่า
ทั้งงานตัวเองนะ
อ่า
แรปด้วยถ่ายภาพด้วยนะเออ
อืม
มีวูฟอีกนะมีหยาบด้วยเอออ่ะฝากหน่อย
ฝากงานถ่ายภาพก่อนเลย ฝากงานถ่ายภาพครับพี่เพจชื่อว่าเพจ Sunseen
นี่
SUNSEEN Sunseen
นี่ต้องขึ้นเพจให้มันด้วยปะ
ต้องขึ้นนะมันต้องขึ้นนะถ้าพี่ขึ้นก็พี่คิงคือพระผู้มาโปรด
อ่ะ ขึ้นก็ได้ ขึ้นก็ได้
นี่แน่
เดี๋ยวไปค่อยไปเก็บตังค์ค่อยไปเก็บตังค์มัน
กดไลค์ตรงนี้นะครับกดไลค์ตรงนี้ แล้วก็ฝากช่อง YouTube
อืม
อยากครู
เออ
อืม
แล้วก็วูฟสร้างช่องแล้ว
เออ
WHOP แล้วก็ช่องผมบอมหยาบ
นี่ เอออุ้ยหลายช่องว่ะอุ้ยสับสนนะ
แล้วก็ฝากช่องนี้ขาดไม่ได้
เออ
ช่อง Show Me The Money
เออเอาตังค์แค่ช่องนี้ช่องเดียวพอเดี๋ยวต้องมีบอมโผล่มาบ้างล่ะ
โอ้ แล้วก็ฝากเดี๋ยวเราอยาก comeback ครับ
นี
มีอะไรเสียเซอร์ไพรส์แน่นอน
่ ครับผม
ครับผม
ฟรีสไตล์หน่อย
ท้องแล้วพี่ลืมแล้ว
อะไรวะ
โอเค
มา
กูไม่ลืมวันแรกที่กูนั้นคิด plan ลืมตอนวันที่สองกูเริ่มจะ make rap หลายคนที่บอกกูไม่สำเร็จฝันกูที่เสกให้มึงมา playback ทำไมคนต้องตาหน้าทำให้มันเป็นงานสร้างแค่ประกอบที่ถูกชีวิตให้เหมือนกับงานบ้านอ๋อบ้างกูหวังมีงานจ้าง แต่กูไม่เห็นลงมือทำเอาอาจจะทำตามบางคนแม่งก็ทำนานอาจจะทำกันต้นปีพออีกทีก็ทันว่าบอกจะทำกันกูเห็นมึงพูดจะรำคาญผ่านอีกปีสัตว์กูเห็นยังเก๊กอยู่ตามงานแดมโวกูโอเคมีบางชีวิตต้องทุเลศเอาจริงสักทีดิความพลาดไม่มีผิดใครคิดจะขวางกูโคตรเชื่อแม่งไม่มีสิทธิ์ yeah
วู้ฮู
มานี่ค้รับพี่
สุดยอด
ครับ
บอมหยาบนะครับผมนี่ก็ติดตามนะฮะสำหรับคุณบอมหยาบหลายอย่างเลยนะเมื่อกี้เขาฝากไว้แล้วนะครับผม
ครับ อืม
แล้วก็เดี๋ยวคงจะได้มาเฮมาฮากันอีกนะบอมนะ
นี่ฮะพี่ซีซั่น3ซีซั่น 3
โอ้ยไม่ค่อยอยากเจอมันเท่าไหร่เลยอ่ะ
ไม่แต่พี่ชิงเป็น PD บอมทีมพี่นะ
พีดีที่ย่อมาจากอะไร
เพชรเด็ดเพชรเด็ด
เจ็ดอะไร
เพชรดีกีเพชรดีกี อาหารหมาพี่
ขอบคุณที่ยังคิดทันนะ เออโอเคแล้วเดี๋ยวโอกาสดีๆก็คงได้เจอกันนะครับไหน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 พูดถึงซีซั่น3แล้วมาใช่ไหมถ้ามีมาใช่ไหม
ได้ครับพี่ทีครับ ไปแต่
มาแข่งแรปมาแข่งแรปเนี่ยใช่ไหม
ไปดูสาวไปดูสาว ดูหญิงดูหญิงพี่ดูหญิง
พอละพอละไอ้เหี้ยคุยกับบอมปวดหัวว่ะ
ใครๆก็บอกคุยกับบอมเหมือนโดนดูดพลังงานชีวิตอะพี่
โอเคก็เดี๋ยวติดตามผลงานกันต่อไปนะครับ
ได้ครับพี่
ห่างกันแบบนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะบอมนะ
ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยครับพี่อยู่ห้องพี่คิงดูแลด้วยนะ
อ่ะโอเค
เรื่องสาวๆเอาเข้ามาห้องมันเยอะโอเคครับพี่
ไม่มีจะบ้าเหรอ โอเคแล้วเจอกัน
ครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ฝากความคิดถึงถึงวูฟทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โยนะก็ฝากนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่เฮ้ยมีผลงานที่ น่าติดตามแล้วก็หลายๆเพลงก็ดูตั้งใจนะครับมีคุณค่าที่จะฟังกันนะก็ฝากด้วยสำหรับคุณบอมหยาบวันนี้เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้ว เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณทุกคนมากสำหรับการติดตามครับผมสวัสดีครับ